สวัสดีค่ะ ญาดาธันยวีค่ะ วันนี้จะมาให้อาหารปลากันนะคะ ที่วัดสิงห์คูยางนะคะ เนี่ยค่ะ มากับครอบครัวนะคะ พี่ชายพี่สะใภ้แม่นะคะ มาเที่ยวดูปลากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูปลากันค่ะ ไปเลย เนี่ยค่ะ เรากำลังจะไปดูปลากันนะคะ เขาบอกว่าปลาที่นี่ใหญ่มาก อันนี้ เราจะยังไม่เชื่อนะคะเรามาดูกันค่ะ
ปลาบ่ค่อยมีคน มีแต่เราสามคนสี่คนมาเบิ่งปลา
เราเดินเข้ามากันแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่ามีปลาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าทุกครั้งเราได้ยินคำล่ำลือนะคะ ว่าปลาใหญ่มากนะคะ
ไม่ฟัง
นี่
ระวังลื่นน้ำเด้อ
ไปดู ไปดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ
ย้ายเรื่องอะไรที่ระวังลื่นน้ำด้วยล่ะน้ำเนี่ยปลา
ดูค่ะ อร่อยไหมเนี่ย ดูนะอาหารน้องปลานะคะ <laughs> หยอดตู้มานะคะ นี่นะคะ มาดูปลากันนะคะ
ปลาตะเพียน
<laughs> เห็นเขาล่ำลือว่ามีปลาดุกปลาสวายแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ หรือเขานอกน้ำก็ไม่รู้ เห็นปลาตะเพียนเยอะมากค่ะ พาแม่มาดูปลานะคะ วัดนี้ปลาตะเพียนเยอะนะคะตอน นั่นไงมาแล้ว นั่นไงมาแล้ว นั่นไงตัวใหญ่เห็นไหมน่ะ เนี่ยแต่ก่อนที่เขาล่ำลือกันว่ามีปลาใหญ่นะ อาจจะไปซ่อนอยู่ในถ้ำตรงไหนนะคะ <laughs> โอ้ ดูปลานะคะ เยอะมากค่ะ อืม กินอาหารอร่อย <laughs> อืม
เอา
อืม โอ้สวยไหมสวยสวยสวย
ปลาดุกเผือก
ลูกเผือกมันมี
เฮ้ย มาแล้ว อืม สีสวยนะคะ น้องตัวเนี้ย เห็นไหม
เนี่ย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 ตัวเนี่ย
สีสวย มีเยอะมากค่ะปลา
น่าจะตายนี่มันจะบอกก็มันลูก
อ่า อืม ปลาเยอะมากค่ะที่นี่
โอ้นี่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 
นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม หัวเขา หัวเขาใหญ่มาก
หยอดหยอด
ปลาปลายังไง
ไอ
หยอดให้ลง้ปากโอ้มีแต่ตัวใหญ่
<laughs> อืม
เราจะกินตัวน้อยแล้วนี่ เอามันก็มาอ้าปากแฮมอยู่
เริ่มมาแล้วนะคะปลาดุก
สร้างเข้าปากมัน
นะคะ
นะ
ใหญ่มาก
เบิดแล้ว
ถังมาต้องกินนะ
ปลาดุกอันนี้ปลาดุกเป็นโรคด่างขาว <laughs> เฮ้ยโถ่เอ้ย
ใหญ่ไม่ได้กินเลย
อืม ค่ะ วันนี้ญาดาพามาดูปลานะคะโอ้โห
มีมีฮอดเต่า
เยอะมากเลยนะคะ
เต่าก็มา
ดูสิ เต่าก็มาแม่บอก <laughs> วันนี้เก็บภาพบรรยากาศดูปลามาฝากทุกคนนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปไหนยังไงกดติดตามช่อง YouTube ญาดาธันยวีไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย